สวัสดีครับผมแมงทัพภู ชาแนล นะฮะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ วังบาดาลนะฮะเนาะมุกดาหารนะ เอฟ ซี อากาศก็ร้อนนิดนึงนะครับหลังจากกินข้าวมาเสร็จนะฮะ พวกเราก็จะพา เอฟ ซี เข้าไปดูกันเลยนะครับเนาะ พิธีบวงสรวงและตั้งองค์กฐินนะของพญานาคนันนาตคราชนะ พญานาคน้ำบาดาลพิภพนะฮะมหาจันทร์มุกดาหารนะครับเนาะติดป้ายนะครับ ตั้งนานแล้วแหละนะฮะ แล้วเราจะเข้าไปยังไง ด้านนู้นนะ เอฟ ซี นะครับ ก็จะพาเข้าไปดูนะฮะ นี่ใต้สะพานนะฮะ เอฟ ซี อ่า ไทยเรานะครับ ไปเดินเข้าไปแล้วนะครับ เห็นไหมนะฮะ นี่นะครับ วังเศรษฐีนะ เอฟ ซี นะฮะต้องถอดรองเท้าเข้าไปนะฮะ ก็มากับพี่แดงนะฮะ ครั้งแรกในชีวิตของผมเลยนะที่ เข้ามานะฮะ เห็นแต่คนอวดผี
แต่รายการคนผีนะครับมา
คนอวดผีนะฮะ
ถ่ายทำที่นี่ วันนี้เราก็มาถึง
มา
วังเศรษฐี
วังเศรษฐีนะฮะ
เพชร
คนอวดผีนะครับมาทำรายการที่นี่นะฮะ
มา
นะครับ ขออนุญาตนะฮะ
นะ
ลูกไหว้ปู่ก่อนไหม
สวัสดีครับ
เราจะบูชา
ไหว้ไหว้ปู่แล้วก็จะได้โชคสองต่อ
เรา
ก็ก็ลูกพระสถานที่แห่งนี้แล้ว เดี๋ยวไปวางแก้วแกะสลานะ
ครับผม
จะได้ภาพเพิ่มอีก
ครับผม
นะครับ มา ไหว้กันทุกคนนะครับ
อ๋อ
จะบูชา
ครับ
แล้วแต่แล้วแต่กำลังศรัทธา
แล้วแต่เรานะครับบูชาใส่ตู้
แล้วก็ใส่ตู้บริจาค
ใช่
บริจาค
นี่นะ เอฟ ซี
นะฮะ
ครับไปแล้วนะครับผมเนาะ
ไป
นะฮะ ก็เดินเข้าไปแล้วนะฮะเนาะ
ครับตรงนี้เลย
นี่นะฮะ
นะครับ คนละยี่สิบสามสิบก็ว่าไป
อ่า นะครับผม
เป็นเป็นนักข่าวแล้วลูก
ครับเป็นยูทูบเบอร์นะครับผม
มาจากไหนคะ
มาสองคนสองคน
มาจาก
สองคนนะ
อ่าสองคนนะฮะ
ด้วยกัน
นะครับ
เดี๋ยวจะบอกว่าให้ที่ไหน สีแดงมีไหม
อ่า
เอาไว้
พี่แดงนะฮะ
จะให้ทีหลังคนละครึ่งเนาะ
อ่านะครับนะครับเข้าไปแล้วนะครับตามกำลังศรัทธาใน เอฟ ซี อ่า
ทีนี้จุดธูปให้เด็กเหรอลูก
รูปตรงไหนเขาโอ้ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
จุดธูป ธูปนะฮะ เอฟ ซี
ก่อนนะครับ
ถือให้หน่อย
อันนี้ก็จะเป็นฐาน
นะครับก็ต้องจุดธูปตรงนี้นะฮะ
อ่ะจุดธูปก่อน
ผมถือถือขากล้องใน เอฟ ซี คือ เข้ามานี่ลมเย็นดีนะ เอฟ ซี ไม่ร้อนนะฮะ เย็นสบายเลยนะครับผม แล้วก็จะมันก็จะอันนั้นอีกนิดหนึ่งนะฮะ
นั่งนั่ง นั่งลง แจ๊ไหว้พญาเพชร
มันก็จะติด
นั่งลงครับนั่งลง ไหว้พญาเพชรนะครับสักการะ
นะครับ ขออนุ
ค่ะว่าตามนะ
อนุญาตถืออย่างนี้นะ เอฟ ซี
อิมินา
อิมินา
มินา
สกกาเลนะ
สกาเลนะ
สกาเลนะ
ชัยยะ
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 เพชรพัทละ
เพทหระ
ราชา
อาชา
ราชะ
นาคา
อาคา
มาทา
มหาลาภัง
มหาราพัง
ปาสิทิเน
อาสิทธิเน
ปาตินาเร
นามะ
นามะ
นาโค
นา
อาโบ
อาริยะ
อาริยะ
อริยะ
เมตโย
เมตโย
เมต
โพธิสัตโต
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 นะโม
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 พุทธายะ
พุทธายะ
ทีนี้ลูกๆอธิษฐานเอานะชิตาลัตติติตังทิทโมทิสังโฆชาติโศกโศกขอให้เป็นแก้วประภาโส ชาติโศกโศกชัยยะชัยยะชัยโยขอให้ลูกทุกคนโชคดีมีชัย
ไปกันครับไปเลย
เสร็จแล้วก็ปักธูป
ปักทูปครับทุกคนครับ
ปักธูปนะ เอฟ ซี นะฮะ
เดี๋ยวปักทูปกันนะครับ
นะฮะไปปัก
ข้างหน้านี่ค่ะ
ข้างหน้าตรงนี้ครับ
อืมนะฮะตรงนี้นะฮะ ปักธูปนะฮะ ก็เป็นบุญนะฮะที่ได้มานะฮะเนาะ
อันนี้เอาไว้เขียนคำอธิษฐาน
เขียนไว้คำเขียนไว้อธิษฐานนะครับ
แดงนะครับ
แดงเต็ม
ทีนี้ดอกไม้ไปห้อยตรงราวตรงนี้แหละ
ดอกไม้มา
ดอกไม้ห้อยตรงราวนะฮะ
ดอกไม้นะครับ
ฮะ
แล้วกระดาษสีชมพูลูกก็เขียนชื่อคำพร้อมคำขอ
จดชื่อตรงนี้ใช่ไหมครับพร้อมคำขอ
นะครับผมก็จะวางนี้
เรามาจดชื่อตรงนี้
นะครับ
อันนี้ครับทุกคนมีปากกา อ๋อนี่
นี่นะฮะอ๋อ
เราจดชื่อพร้อมครอบครัว
ครับ
นะฮะ
อืม
อ่าเดี๋ยวเราทำการจดชื่อก่อนนะครับ
ผมก็จะนะครับ
นะเมตตากรุณาพุทธปราณีทายินียะเอนุสัพพสิทธิมังปิยะมังมังขอลูกโชคดี
อันนี้นะครับแล้วก็ปักนะ แล้วก็ปักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็จะ
ไปข้างบน
ชั้นบนนะ เอฟ ซี ในส่วนหางนะ เอฟ ซี
แบตเลยห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับนะ สะพานไทยลาวแล้วก็จะขึ้นข้างบน
ไปขึ้นไปข้างบนนะ ชั้นบน
อ่า แล้วก็ที่บูชา
ไปต่อว่าไปดูกันนะครับว่าข้างบนมีอะไร
บ้างนะฮะ สวยมากเลยนะฮะ นี่นะฮะ เอฟ ซี
โอ้ข้างในก็จะมี รูปปั้น
ว้าวน่าจะ
ตามของแม่เองก็ได้นะ
ยกได้ไหมฮะ ฮะ
รูปปั้น
ค่ะว่าตามนะอิมินา
อืม ลองยกนะ เอฟ ซี
สกาเลนะ
มีหงอนพญานาคด้วย
ชัยยะ
ฮะ
ชัยยะ
ในตู้นะ
พุทธตละ
ไปแล้วเข้าไปข้างใน
ราชา
เข้าข้างใน
นาคา
นี่นะครับ
มหาลาภัง ปาสิทธิเม
อืมพญานาคนะเอฟ
นามะ
ซี
นาโค อริยะ เมตไตโย โพธิสัตโต
นี่นะครับเกจินะครับรวมเกจิทั้งหมดเลย
นะโม พุทธายะ
นะฮะ
ทีนี้ลูกๆก็อธิษฐานเอานะ
มาดูข้างบน
ถ้าเมตตากรุณาพุทธานิชัยยะเอโต
นี่นะครับเนาะ ก็
สัพพะตินาจึงแก้อาจารย์
เจ้าแม่กวนอิมนะฮะพันมือพันเศียร
ระลึกทุกอีก
นี่นะฮะเอฟ ซี
เฮ้ยเห็นไหม
ก็
มีหลายมีหลายมือ
พันเศียร
ไปดูข้างใน ข้างในจริงจะมีเกจิอาจารย์หลายๆท่านชื่อดังมากๆมี
นะครับอ่า
อาจารย์เนี่ยครับ มีครูบาศรีวิชัย
เกจิ ผมก็จะเริ่มเกจิ เราคนแรกนะหลวง
ครูบาศรีวิชัย
ครูบาวิศรีวิชัย
หลวงพ่อคูณ
หลวงพ่อคูณนะฮะ
นี่ครับสมเด็จ
สมเด็จพระมุนีสามี รามคุคุณูปจารย์นะฮะวัดช้างให้น้องปู่ทวดนะฮะ
คุณูปราจารย์ นะฮะ
ครับ
หลวงปู่ทวดนะฮะ
แล้วก็สมเด็จ
อันนี้
จารย์โต
สมเด็จพระอาจารย์โตนะครับ
นะครับพรหมรังสี แล้วก็หลวงปู่มั่น
หลวงปู่มั่นนะครับ
ภูริตันโตนะฮะ
ต่อไปเป็นหลวงปู่แหวน
แล้วก็หลวงปู่แหวนสุกินโนนะฮะ
อ่ะต่อไปก็
หลวงปู่มีชัย
ปู่มีชัย
กาบกามชิโทนะฮะ
หลวงพ่อสดนะครับ
หลวงพ่อสดนะครับนี่นะฮะโอเคนะครับ
นี่นะครับ
พบกับ อี พี สองนะ เอฟ ซี เนาะขอบคุณครับ